มะเส็ง คุณที่เกิดพศสองห้าสี่สี่ อายุ ยี่สิบสาม ย่าง ยี่สิบสี่ งูจำศีลนะจ๊ะ ประตูงานเปิด ขยันขันแข็งเงินเข้าตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะจ๊ะ บางคนก็มีความสุขดีที่ได้ทำนู่นทำนี่ให้คนที่เรารักเนาะ ประตูเงินก็เปิด แต่สัปดาห์นี้นะคะ บางคนจะหมดเงินไปกับการงานเลี้ยง งานปาร์ตี้ งานเดินทาง หมดเงินไปกับยวดยานพาหนะหรือเรื่องรถ หลายๆคนเนี่ยกำลังจะลงทุนทำอะไรสักอย่าง นะคะ แต่บางคนก็กำลังจะเดินทางไกล เนาะ เพราะจังหวะเดินทางมันมารอ ประตูรักก็เปิด สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีนะ จะไปหาแม่ จะไปหาเพื่อน จะไปหารัก จะไปงานบุญ ถือว่าดี แต่ว่าช่วงปลายๆสัปดาห์คนค้าคนขายเนี่ยยอดมันจะอืด เพราะฉะนั้นขยันตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย นะจ๊ะ มีโอกาสในเรื่องของการ ปรับตำแหน่งงานหรือได้งาน แต่ว่า ให้คุณ active ตัวเองหน่อย ถ้าคุณเป็นลูกจ้างเนาะ อันเนี้ยดวงผู้หญิงดีมากเลยนะ มีโอกาสที่คุณจะเจอคน support นะคะตัวเอง บางคนจะซื้อรถ บางคนจะซื้อบ้านด้วย เป็นจังหวะดี อ่ะ ตามวาสนาแล้วกัน แต่ถ้ายังเหนื่อยอยู่ในนี้บอกเลยนะว่าปลายสัปดาห์ลุ้นโชค ถ้ามีปัญหาผู้หญิงคนหนึ่งจะช่วยเรา แต่มีดวงเลื่อนนัดผิดนัดนะ เพราะฉะนั้นอย่างงอนกันนะคะ นะ ความรักคนที่แฟนดูแล support เราดีอยู่แล้ว ให้ดูแลกันและกันให้ดี อย่าหึงอย่าหวง อย่าเอาแต่ใจมากเกินไปเนาะ บางทีบริวารลูกเต้าอาจจะป่วยก็ได้ รวมๆดีจ้ะ อ่า นะ คุณที่เกิดพศ สองห้าสามสอง อายุ สามสิบห้า ย่าง สามสิบหก งูรุ่งเรืองจ้ะ ประตูงานเปิด ประตูใจเปิด บางคนก็กำลังมองหาอะไรใหม่ๆทำ ประตูเงินปิดจ้ะ จะไม่ค่อยสบายใจเรื่องเงิน หรืออาจจะมีคนคิดลบ คนที่ทำให้เราเครียด หรือคนที่ทำให้เรารู้สึกนอยตามเขาไปด้วยเข้ามาทำให้หงุดหงิดหัวใจ โดยเฉพาะช่วงวันที่ สี่ห้า ประตูรักเปิด ประตูแห่งความหวังนะ ไพ่แบบนี้เป็นไพ่แห่งความหวัง ข้อที่หนึ่ง สัปดาห์นี้มีลุ้นโชค มีลุ้นได้ไปเที่ยวพักผ่อน มีลุ้นความมีชื่อเสียงที่เพิ่มขึ้นหรือมีความสุข นะคะ บรรยากาศดีดีช่วง วันที่หกกับเจ็ด แต่กลางสัปดาห์ต้องระวังหน่อย เนาะ โสดโสดไปก่อนนะ อยู่กับตัวเองก็มีความสุขดี ส่วนคนที่มีคู่หลายๆคนกำลังวางแผนในเรื่องของความรัก สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความหวังอ่ะ มันยังไม่สำเร็จทั้งหมด แต่ถามว่าดีไหม มันก็ยังดีอยู่ ระวังเรื่องเงินหน่อย นะคะ นะ อ่ะ มาต่อ คุณที่เกิดพศสองห้าสองศูนย์ อายุ สี่สิบเจ็ด ย่าง สี่สิบแปด งูในบ่อปลาจ้ะ ประตูใจเปิด ประตูงานเปิด นะ งานช่วยเหลือ งาน support งานแบบว่าอะไรที่แบบชอบ อะไรยินดีจะต้องทำเนี่ย ก็ดี ต้นสัปดาห์มา work เลย ประตูเงินก็เปิด นะคะ ขยันนะ เป็นจังหวะดีเรื่องเงินเรื่องทอง ประตูรักปิด สัปดาห์นี้ ถ้างอนกับแฟนเนี่ยจะเฉานะ คนค้าขายต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ดี วันที่ หกเจ็ด ยอดอาจจะ drop ๆหน่อย แต่บางคนก็กำลังวางแผนในเรื่องของการ ไปถือศีลเนาะ ใครที่กำลังคิดในเรื่องของการเดินทางไกลๆแบบขั้นต่างประเทศเนี่ย จริงๆจังหวะเดินทางมันมาช่วงวันที่ สี่ห้า แต่บางทีมันอาจจะต้องรอหน่อย นะคะ ส่วนใครจะไปถือศีลไปเรียนพิเศษ หรือกำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในนี้มันบอกว่าต้องใช้เวลา อาจจะยังไม่ได้ปุบปับสำเร็จเลยแล้วดีเลยในช่วงนี้แต่รอหน่อยเนาะ แต่มันเด่นเรื่องการศึกษานะ นะ โสดโสดไปก่อนก็ได้ แต่ในดวงมันบอกว่าคนโสดหลายๆคนจะเจอคนที่ดู nerd nerd อายุมากกว่า หรือดูแก่ๆ ไลฟ์สไตล์อาจจะต่างกันจะมีเข้ามาเนาะ เพราะฉะนั้นรักตัวเองไปดีกว่าไหม <laughs> ถ้าแฟนป่วย คนที่บ้านป่วย หรือต้องดูแลคนป่วยสัปดาห์นี้ ช่วงปลายสัปดาห์คุณอาจจะไม่ค่อยสบายใจหรือยุ่งๆหน่อย นะคะ เนาะ อ่ะ มาต่อจ้ะ คุณระวังรถสตาร์ทไม่ติดด้วยนะ คุณที่เกิดพศสองห้าศูนย์แปดนะคะ อายุห้าสิบเก้าย่างหกสิบ งูออกหากินจ้ะ ประตูเงินเปิด ประตูงาน โอ้ย ประตูใจเปิด ประตู งานเปิด กำลังคิดจะไปในเป็นในทุนอะไร ทุ่มทุนอะไรให้ใครหรือเปล่า ค้าขายขยันเลยจ้ะต้นสัปดาห์ดี ประตูงานก็เปิด ในตำแหน่งเงินด้วย ประตูเงินก็เปิดด้วยเช่นเดียวกัน งานดีเงินดีสัปดาห์นี้เออ มีโอกาสได้โชว์ความสามารถ มีโอกาสมีเปิดตัวสินค้าใหม่หรือได้งานใหม่หรือมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ ประตูรักก็เปิด อันนี้จะเดินทางไปไหน จะย้ายงานย้ายที่อยู่ หาทำเลทำมาหากินใหม่หรือยังไงนะคะ แต่ยังไงก็ช่างในนี้มันบอกว่าการปรับปรุงของคุณหรือการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นจะส่งผลดี ถ้าคุณรู้จักเรียนรู้จากประสบการณ์เก่าหรือแอคทีฟตัวเองให้มากหน่อยเนาะ สภาพเงินคล่องจ้ะ คนมีคู่อยู่แล้วคุณจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น แต่ถ้ามีปัญหากันไม่เข้าใจกันห่างเหินเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกมันก็รักก็ปิดรักก็เปิด คนโสดจะเนื้อหอมนะ เออ คุณจะดูมีตังค์อะ ทำไมในดวงมันบอกว่ายิ่งอายุเยอะแล้วยิ่งดูดีแล้วยิ่งดูรวยเป็นอย่างนั้นไหมอ่ะสัปดาห์นี้ดีนะคะ นะ คุณที่เกิดพศ สองห้าห้าหก อายุสิบเอ็ดย่างสิบสองและสองสี่เก้าหกอายุเจ็ดสิบเอ็ดย่างเจ็ดสิบสองงูในสนามหญ้าจ้ะ ประตูใจไม่ค่อยดี งานไม่ค่อยดี ป่วย คิดลบไม่สบาย เดินไม่ค่อยถนัด อึดอัดใจ นะ รู้สึกเหมือนโดนตำหนิ รู้สึกใครพูดอะไรก็รู้สึกเหมือนดราม่า มีคนว่าอยู่ตลอดเลย หนึ่ง สอง สาม ไม่ค่อยดี นะคะ ประตูเงินก็ปิด และในดวงเนี่ยมันขึ้นเรื่องการขัดแย้งด้วย แต่ถ้าเราทำอะไรไม่ดี ทำอะไรหมดหมกเม็ด บางทีก็จะโดนตำหนิ โดนดุ เออ โดนพ่อแม่จับได้ หวังว่าคงเด็กๆคงไม่ทำเรื่องผิดกฎหมายหรือทำเรื่องไม่ดีนะ เพราะบางทีไพ่ทะเลาะขัดแย้งเนี่ยบางทีมันหมายถึงตำรวจ มันหมายถึงคดีความก็ได้ด้วยนะคะ แต่อย่างเบาๆไม่มีอะไรหรอก เนาะ เออ สู้ๆจ้ะ ประตูรักก็ปิดสัปดาห์นี้มันขึ้นดวงทะเลาะ คุณก็คิดลบด้วย หงุดหงิดหัวใจแต่อย่างเบาๆจะปวดฟันนะเด็กๆและผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกัน ทีนี้มันบอกว่าบางที เราไม่ได้ทะเลาะกับเขาหรอก แต่คนอื่นเขาทะเลาะกัน แต่มันกระทบกระเทือนมาถึงจิตใจนะจ๊ะ สู้ๆจ้ะ นะอ่ะมาต่อเนาะนิ่งๆ ในนี้มันบอกว่าถ้าชอบสวดมนต์ไหว้พระ ถ้าปรับปรุงตัวเอง ถ้าโดนดุหรือโดนว่าเรื่องเดิมๆนะคะ เราเป็นคนคิดบวกมองบวกๆหน่อย มันจะดี เด็กๆเนี่ยเป็นห่วงจังนะคะอ่ะอย่างเบาก็แค่ป่วยเนาะนะคะ ประตูงานเปิด หนึ่ง สอง สาม เปิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประตูเงินเปิด หนึ่ง สอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประตูรักเปิด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน แต่ประตูโชคมารอนะ ช่วงปลายสัปดาห์เนี่ย เพราะฉะนั้นนะพี่หวานมองว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่หรอกเนาะ สีเสริมดวงของคุณในช่วงสัปดาห์นี้ เอาไพ่เทพีโชคไปนะคะ นะ เป็นโทนเขียวชมพู การทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้ อย่าด่า อย่าแช่งใคร พยายามมองโลกในแง่บวกเข้าไว้จะดีนะ นะคะ นะ สวดมนต์พุทโธพุทโธหน่อยก็ได้ หรือสวดมนต์บทสั้นบทยาวเอามาสวดสักหน่อยยิ่งตอนเครียดๆเสริมดวงนะ หรือจะทำบุญกับคนพิการคนป่วยบริจาคโลหิตร่างกายก็ได้หมดเลยเช่นเดียวกันนะจ๊ะ สอง สองหนึ่งสี่ สัปดาห์นี้มีลุ้นโชคนะ สองหนึ่งสี่ สื่อมาจากเลขบ้านหรือเลขห้องนะจ๊ะ